วิธีเฮ็ดอ่องปูนามันๆแซ่บๆพี่น้อง
อันนี้ไข่บ้านเด้อพี่น้องกับไข่เป็ดไข่บ้านหน่วยน้อยๆพี่น้องแซ่บนี่เหลืองออร์แกนิกนี่มันถ้าไข่ออร์แกนิกบ่ได้ใส่ เอ่อ หัวอาหารมันจะบ่แดงพี่น้องมันจะออกสีเหลือง ไข่เป็ดคือกัน นี่ ปึ๊บสามหน่วยพี่น้อง นี่แหละปูที่เฮาแกะไว้แล้วเด้อพี่น้องนี่ช่วงนี้ปูกำลังมันพี่น้อง เฮาก็เลยเฮ็ดว่าเฮาสิมาเฮ็ดอ่องปูนี่พี่น้องนี่ เฮาสิขวดออกแบบนี้ นี่ขวดออกแบบนี้พี่น้อง งามเนาะ อันนี้ขนาดปูตัวผู้ดินี่พี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ปูประมาณสิบแปดถึงยี่สิบตัวใส่ไข่ถ้าเป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็น่าจะประมาณสองหน่วยพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันเป็นไข่ไก่บ้านเนาะก็เลยใส่สามหน่วยปูที่เฮาแกะไว้ลงไปเลยพี่น้อง สีมันปูเฮามันก็สิเหลืองอยู่แต่ว่ามันก็สิมี
ตีมันปูใส่กับไข่เรียบร้อยแล้วเฮาก็หยอดขมิ้นผงนิดหน่อยนี่พี่น้องแล้วก็ใส่เกลือหยอดน้อยๆน้ำปลาเฮาก็ใส่ซ้ำให้เฮาเจียวไข่นี่
รดน้ำปลาอีกนิดนึงพี่น้อง
ใส่สามหน่วยก็เหยาะสามเที่ยมันก็สิพอดีนัวบ่เค็ม
เดี๋ยวนัว
เฮาก็หยอด ใส่กระดองปูเลยพี่น้อง เตรียมเอาไปปิ้งบัดนี้พี่น้องเอาไปย่างถ่านไฟ
บ่ต้องเต็มหลายก็ได้
อ่อนๆแล้วมันก็สิสุกเองมันก็สิ ยามมันสุกมันก็สิแข็งนี่ตอนนี้เฮาก็ เรียงเลยพี่น้องเรียงงามๆคือหน้าตาเจ้าของนั่นล่ะพี่น้องนี่พี่น้องสุกแล้ว นี่ล่ะมันสุกมันก็สิแข็งออตอจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่เป็นแต่เอาข้าวเหนียวมาจ้ำบ่บัดนี้พี่น้อง หอมบักคักพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องได้มาซีมนำกันเด้เนาะ หอมตำดังห้วยๆพุ่นล่ะเหลียงอุ้ยหุยสีก็งาม
สุกแล้วเฮาก็เตรียมข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำบุยลงไปเลยพี่น้องนี่พี่น้อง เลือกกินเลยบัดนี้ว่าสิจ้ำดองใดก่อนมันแซ่บคือกันหมดทุกอัน พุ่นน่ะเอ้ย เหลียงอุ่ยหุยไอหายหอมตำดังห่วยห่วยพี่น้องแซ่บบักคักมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เหลียงอุ้ยหุยพุ่นน่ะพี่น้อง ถ้าแซ่บบ่พี่น้องอืมอยากให้พี่น้องได้ชิมเด้เนาะ